สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะ เข้ามาตามต่อลาวสามัคคีมัดรวม ของมื้อวันที่เก้าเนาะ เดือนกรกฎาคมหกสิบหก บ่ได้ลงมาสองมือสามมือ มันงานหลาย เอฟ ซี ช่วงนี้ เข้าไปในบ้านบ้านสามหลังเนาะเฮ็ดงานผู้เดียว เอาว่าไป มาตามลาวสามัคคีลาวกาชาดเดี๋ยวกสิมี คัน เอฟ ซี อยากเล่นกะคอมเมนต์เข้ามา สิลงให้หุ้น นิเคอิหุ้นจีนหุ้นเฮงเสียง สามรัฐ ดาวโจนส์ เพราะว่าลาวกาชาดกับบวกดาวโจนส์อยู่ มีดาวโจนส์อีกช่วงกลางคืนเนาะ ช่วงตีสามก็มี ก็พลละพร้อมๆกันกับดาวโจนส์พลละเนาะดาวโจนส์ยังสามรัฐพลละ อังกฤษรัสเซียเยอรมันยังบาไปผลแล้ว ค่อยเข้าไปเบิ้ง เอฟ ซี เดี๋ยวสิ ลงให้เบิดเอาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงลดไป มักเรียนครับ เอฟ ซี เฮาแนว มักกับคอมเมนต์เข้ามาบ่มักกับคอมเมนต์เข้ามาเอามาติดตามลาวสามัคคีมัดรวมเฮา ของมื้อนี้วันที่เก้านี่เนาะ สิลงให้เดี๋ยวนี้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดงานอยู่ก็สิ มาเฮ็ดเอา เอฟ ซี เฮาจะได้โชคได้หมานำกันเนาะ เดี๋ยวสิไปลง บาดนี้จะเริ่มเข้าไปว่า เฮาสิลงโดยมากก็ให้ลงมาท่านนี่ เอฟ ซี ต้องเข้าไปเบิ่งในช่องเข้าไปในเพจเด้อ ช่องเลี้ยวเซียนซาอุนำโชคเข้าไปในเพจเขียนคำว่าเซียนซาอุนำโชคสิขึ้นเลย หรือว่า เอฟ ซี สมัครใน Facebook มาเข้ามาเป็นหมู่ สิกดรับทาง Messenger แล้วก็หรือว่า สิ ขอเป็นส่วนตัวก็สิส่งให้ บ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮาสิตั้งกลุ่มแล้ว บ่ได้เสียเงินดอกกลุ่มเฮานั่นน่ะ หา เอฟ ซี จดเอาเด้อนี่ ลาวสามัคคีมัดรวม เฮงๆปังๆเลขเด่นเฮานี่ละเด่นมื้อนี่ วิ่งหนึ่งกับสี่เนาะ มื้อนี้มาแน่นอน หรือมันสิไปออกหนึ่งหาบ่รู้ละ เพราะว่ามันมัน อันนี้มันสิไปบวก กับหลายๆเด้ ลาวสามัคคี ลาวเฉพาะกิจ ลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคี วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี เด่นของเขานี่ นี่ในกลุ่มของเขาวันน่ะไป ก็ถือว่าบ่หลายต่อคันเสียออกมานี่ก็ เอาสามสี่ห้าลาวนี่ก็มันจะถือคนละจักตัวนี่ เอาแคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี เด้อ งานหลายไปได้ยงโอ้ยฮ้อนเรื่องฮ้อนเรื่องงาน สุดยอดเมีย ก็ได้ลงแค่ ด่วนๆ สองอันเท่านั้นเนาะห้าน้อยกับเล่าสตาร์ เพราะว่าอันนี้มันเล่นรอบกลางคืน กาซาดก็เล่นกลางคืน กระดาวโจรนึกว่าตีสามเนาะ ยัง ดาวโจรนั่นได้สามลัดนั่นก็ มันตีหนึ่งคนบ่ เดี๋ยวสิเบิ้งให้ เอฟ ซี เพราะว่าขั้นลงไว้ปุ๊บมันต้องไปส่องเลี้ยว เป็นยังเป็นกันเลยเลี้ยวเซียนซาโอนบ่อนยังมิตรเลข ให้รวยรอบดึกเนาะ ต้องเขียนคำว่ารวยรอบดึกแล้วในเลี้ยวนี่ ตื่นเนี่ยมาสามารถรับเงินเฉย เอาของสันตัว เอฟ ซี เพราะว่ารอบกลางคืนนี่ ตอนนี้เขายังไม่ได้พ้นเป็นต้องเป็น มันต้องลงเป็นสามรัดผลเนาะ รวยรอบดึกเนาะ ตื่นสามารถรับเงินเฉย เอาละ จัดกันนั่งทีละ เสียใจว่าก็จะนั่งคอหม้อคอหม้อประมาณตีหนึ่ง บ้านเฮานี่แหละ ก็จนว่าสามรัดกับ ดาวโจร ออกไปแล้ว มีดาวโจรมีพี่ได้รอบเดึกๆพอเสียนเสียหัวลงไปเยอะ ยามมาเช้ามาอีกหุ้นอีกว่านี่ นี่เคอีอีกเฮงเสียงอีกโอ้ยรวย ไม่ได้รับไปนอน ขอบตาดำรายงานนี่ เอฟ ซี เอา เดี๋ยวสิจัดให้อยู่ดอกใจเย็นๆ แต่เขาว่าเบิ่งซองเลี้ยวนี่นะมันค่อยสิท่านใจ ขันลงไปซอง YouTube เดี๋ยวมัน มันใช้เวลาโดนบนไหม สิเดี๋ยวนั่งเบ้าไปไปเนี่ย YouTube เล่นสิลง YouTube เล่นนี่ เสี่ยวหกนาทีตอนนี้เขาให้ซิปว่าเอาดอก นั่นแล้ว เฮ็ดให้ เอฟ ซี เนาะ เรื่องเลขวิ่งรถของเซียนเสวบ่มีปัญหาได้ทุก ได้ทุกชุดเล่าสามัคคีนี่ก็สิมันมื้อนี่ เอฟ ซี เฮา เอาสุดท้ายก็ขอให้ เอฟ ซี เฮาโชคมัน นำกันเด้อ เดี๋ยวจะค่อยคุยกันไม่ยังค่อยคุยกัน เอฟ ซี เฮา ขั้นสิเอาหวยขั้นบ่เอากระบอกมาสิเศร้าบัดนี้หยุดหยุดเป็นหยุดดิ หยุดแล้วเซียนโซสิ ว่าน้ำมันมีงานน้ำมันรอรับอยู่นี่ ท่านได้รับปากเขาอยู่ เอาโศกมานำกันทุกคนทุกคนเด้อสวัสดีครับผม หกนาทีพอดี